เทรนด์โลกมีผลกับ SME แค่ไหน เราควรวางแผนรับมือและปรับตัว หรือเราไม่ต้องสนใจมันดี วันนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเจอว่าโลกมันหมุนไปเร็วมาก ๆ เลย ในโลกของเศรษฐกิจมันมีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างเข้ามาเนี่ยเต็มไปหมดที่เข้ามาแล้วอาจจะมีผลกระทบ แล้วเราก็มักจะถูกชี้ชวนว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ประกอบการ เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราเป็นผู้บริหาร ถ้าเราไม่เรียนรู้ทักษะพวกนี้ ไม่เรียนรู้เครื่องมือพวกนี้ เราอาจจะตกขบวนแล้วก็ตามคนอื่นไม่ทัน อันนี้ผมเชื่อว่าอันนี้ไม่แปลก แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องกลับไปดูให้ชัดเจนก่อนว่าเทรนด์โลกไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี หรือ megatrend อื่นๆ ในแง่ของกลุ่มผู้บริโภค อันไหนบ้างที่มันส่งผลกระทบกับเราได้ บางอันที่มันไม่จำเป็นเรารับรู้เรียนรู้แต่เราวางใจมันไว้ก่อน แต่อันไหนที่มันส่งผลให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางช่องทางการขายใหม่ๆ วาง product ใหม่ๆ หรือพัฒนารูปแบบการบริหารของเราอ่ะอันเนี้ยเราจะต้องกลับมาเรียนรู้ละเราต้องหยิบมันมาใช้ละ หลายคนบอกช่วงนี้มีเรื่อง AI มีเรื่อง Big Data SME ก็ควรจะต้องรู้เหมือนกันคำถามก็คือวันนี้เราจะใช้เครื่องมือตัวไหนล่ะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการคัดกรอง AI มันเป็นเครื่องมือที่เรียกว่ามันเป็นคำกว้างๆ มันเต็มไปหมดเลย มันมีเครื่องมือเยอะไปหมดเลยที่ใช้ AI แต่วันนี้ธุรกิจของคุณเหมาะกับ AI ตัวไหนล่ะ คุณจะต้องหยิบมาใช้ ธุรกิจของคุณต้องดู Data ตัวไหนล่ะ ที่มันมีผล และบางครั้งครับจะบอกว่าในการเป็น SME เนี่ยเราไม่ได้ต้องการครอบคลุมแบบระดับมหภาค แต่วันนี้เรากำลังต้องการที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในบางเรื่องในบางมุมในเชิงลึกลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องเรารู้และเราก็เข้าใจวางมันไว้ แต่ข้อมูลที่มันดันใช่ขึ้นมา แล้วมันเกี่ยวผลกับการที่เราจะพัฒนาสินค้า ตัวนี้เรายิ่งต้องเรียนรู้ให้มันลึกลึกลึกลงไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจที่พัก แล้วปรากฏว่าตอนนี้มีเทรนด์เรื่องของ wellness เข้ามา อนาคตจะเป็นเรื่องของ aging society วันนี้คุณจะปรับตัวยังไง ในเมื่อที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์ของคุณให้เหมาะกับกลุ่มนี้ แต่อนาคตกลุ่มนี้กำลังจะเข้ามา อันนี้เรียกว่าเริ่มสอดคล้องกันละ เป็น SME เป็นโรงแรมขนาดประมาณ 100-200 ห้อง ก็จำเป็นจะต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้ เพราะอาจจะส่งผลกับในเรื่องของกลุ่มลูกค้า แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าจะไปเกี่ยวพันหมดเลยกับ megatrend ทุกอัน แล้วมองว่าลูกค้าทุกคนมีโอกาสเกี่ยวข้องได้ อันนี้อาจจะต้องระวัง หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะต้องเสพข่าวแล้วก็เสพ Data เนี่ยให้มันชัดเจน แล้วก็พยายาม scope ให้มากที่สุด ระวังจะเป็นผู้บริหารที่มีไอเดียแล้วมันฟุ้งอยู่เต็มห้อง ทุกอย่างดูน่ากังวลดูน่าตกใจ แต่สุดท้ายไม่สามารถ scope แคบออกมาเป็น direction ให้ทีมงานทำตามได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่อยากให้ดูมาก ๆ เลยก็คือ พยายามลองดูเทรนด์ที่สำคัญจริง ๆ กับเรา แล้ววางกลยุทธ์ออกมา รับรองครับว่าเดี๋ยวเราจะเห็นครับว่าเราสามารถไปเอี่ยวกับ megatrend ต่างๆ ได้อยู่แล้ว ถ้าวันนี้เราสามารถที่จะ scope ความคิดของเราในการกำหนดกลยุทธ์ได้ชัดเจนมากพอ ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ